สวัสดีครับผม ปอ วรฐก์ ปิฏกานนท์ คือทุกคนผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเสน่ห์ของรายการนี้สำหรับตัวผมนะผมผมสนองนี้ตัวเองตรงที่ว่าพาไปพบคนที่มีรอยสักชีวิตคนเราทุกคนไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเขามันจะเล่าเรื่องผ่านรอยสักและศิลปะกับความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยมันออกมาเป็นเรื่องราวที่คนเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกับผมไปสัมภาษณ์วงดนตรีสักวงหนึ่งเวลาเขาไปสัมภาษณ์รายการทั่วไปคนก็จะถามว่าเฮ้ยที่มาที่ไปวงคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ Tattoo Brother คือการเป็นตัวตนของเขาอะเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาเลือกที่จะสักฉะนั้นเขาจะมีเรื่องเล่ามากมายมันเป็นสิ่งที่เขาชอบจริงๆเขาก็จะเล่าให้เราฟังในมุมที่แบบเราไม่เคยฟังในรายการสัมภาษณ์ไหนอะ คือมันต้องเริ่มตอนอายุประมาณ สิบแปด แต่ สิบแปด เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ passion หรอก มันอยากเท่ ผมเคยพูดในคลิปที่เปิดรอยสักตัวเองไปแล้วนะฮะ ก็คือครั้งแรกเลยเนี่ยมันมีนายแบบอยู่คนหนึ่งคือแบบโหตอนนั้นเท่มากแบบอยากแบบหล่ออย่างเขาอะแล้วก็วันนั้นเข้าไปถ่ายแบบแล้วเห็นแบบมีรอยสักอยู่ที่แขนเผลอๆติดติ๊กเกอร์นะไม่ใช่รอยสักจริงว่าเฮ้ยอยากเท่เหมือนเขาจังเลยอะอยากได้อยากได้อยากได้สักรอยสักงั้นก็เลยไปทำครั้งแรกไม่เกี่ยวกับ passion เลยฮะอยากเท่ล้วนๆ <laughs> ปีนี้ผมอายุ สี่สิบเจ็ด แล้วผมโตกับยุคที่แบบรอยสักยังเป็นแบบมันคุณไม่มีประสบการณ์อะไรเลยอ่ะคุณไม่เคยรู้เลยแม้ว่าเอ้ยรอยสักอ๋อคุณต้องไปหาช่างเจ๋งๆเหรอวะอ๋อสไตล์นี้เขาเรียก old school เหรอวะอันนี้คือ traditional อันนี้คืออาจจะเป็นนี้ก็พอรู้อันนี้คือแบบ tribal เหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมัยนี้เนี่ยผมบอกกันเลยนะว่ามันมีรอยสักสวยๆที่เรียกว่ามันเป็นงานศิลปะให้คุณได้แบบไปค้นหาเพื่อมาอยู่บนร่างกายของคุณนะมันสนุกมากอ่ะกับการที่ค้นหาตัวตนในเรื่องของศิลปะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ได้เสพกับมันในวิธีที่ถูกต้องอ่ะและมาถูกทางอ่ะซึ่งผมมาผมพลาดมาเยอะฉะนั้นผมเลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นสมัยนี้โชคดีนะอุปกรณ์ก็ใหม่กว่าอุปกรณ์ก็ดีกว่าถือว่าโชคดีฮะสมัยนี้แล้วก็อยู่กับมันนะมีความสุขกับมันนะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ดูจริงๆว่าตัวคุณนะพร้อมหรือเปล่า เอางี้ดีกว่าดีส่วนใหญ่แล้วดีหมดไม่ไม่ค่อยเจอแย่ถ้าเกิดว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่แย่เนี่ยมีสักรอยสองรอยเนี่ยที่เรียกว่าเป็น bad tattoo ได้ก็คือรอยที่ขาตรงช่วงนี้ที่มันแย่เพราะหนึ่งลายไม่สวยคนสักไม่เก่งแต่ว่าเป็นที่ต่างประเทศสองใช้เข็มเข็มเก่า เพราะผมจำได้เลยว่าตอนเขาสักอ่ะมันมีรอยหมึกอยู่ตรงเข็มอ่ะแต่สมัยก่อนบางทีเราเราไม่กล้าที่จะแบบ สงสัยอะไรเงี้ยซึ่งผิดมากเลยนะแล้วก็สักภาษาจีนสักชื่อแฟนนั้นแฟนขึ้นต้นด้วยตัว N อ่าแต่ทุกวันนี้ก็ไปทับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ได้อย่างที่ตัวเองอยากได้นั่นถือว่าเป็น bad tattoo เลยกับช่างคนเดียวตอนสมัยเรียนฮะ ก็ถ้าเกิดเป็นดนตรีเนี่ยคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมผมอินกับงานของทิเบตนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดดีเจเนี่ยก็นี่หอยสังฮะคนก็มันก็จะมีเสียงดนตรีออกมาจากหอยที่เขาเป่าหอยสังตอนพิธีต่างๆอะไรเงี้ยก็เหมือนกันก็คือเสียงเพลงผมก็จะออกมาจากหอยสังชิ้นนี้แล้วก็มอไซค์ใช่ไหมนี่เลยบิ๊กไบค์คันแรกนี่มอเตอร์ไซค์ Triumph Bonneville ย้อนกลับไปตอนนั้นผมเรียนที่ซานฟรานผมผมอยากได้หมาพันธุ์ French Bulldog มากโอ้แล้วเป็นอะไรที่แบบ มันน่ารักมันภูมิใจมากว่าเป็นหมาตัวแรกแล้วแบบไม่คิดว่าจะมีตังค์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอตอนนั้นห้าร้อยนี่คือถูกสุดแล้วนะก็เห่อมากเลยสักหน้าเขาไว้กลางหลังเลยซึ่งผิดมากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าอนาคตเราอยากจะแบบได้ลายเท่ๆเต็มหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรมีหน้าหมาอยู่กลางหลังซึ่งเราไม่สามารถที่จะสักอะไรได้อีกแล้วให้มันเต็มหลังเป็นชิ้นงานเดียวอะแล้วก็หมาผมก็ตายไปผมก็เลยตัดสินใจไปสักตัวเขาสักปีกเขาให้เขามีหูฟังก็คือตอนนี้เขาไปเป็นดีเจอยู่บนสวรรค์ละปาร์ตี้ฮะ ปาร์ตี้อยู่บนสวรรค์ทุกวันนี้ คือต้องบอกว่า background ในเรื่องความคิดของรอยสักผมอะมันคือศิลปะเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ที่ซานฟรานเนี่ยช่างสักผมนะโหดมากเลยสักเต็มคอสักเต็มหน้าทุกคนเป็นมังสวิรัติหมดคือ background ผมผมก็เลยมีความรู้สึกว่ารอยสักอ่ะมันคือศิลปะเสร็จปุ๊บพอมามาเมืองไทยตอนแรกๆก็รู้สึกเซ็งๆนะเวลาคนมองแต่ก็เราก็คิดได้อะว่าเออถ้าเกิดเราปรับ ที่ความคิดคนอื่นไม่ได้อะเราต้องกลับมาปรับที่ความคิดเราเองเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนเลือกที่จะทำคนอื่นเขาไม่มารู้หรอกเราเป็นคนยังไงฉะนั้นก็อย่าไปสนใจเขา ติดเข็มเหรอผมไม่ไม่เคยเชื่อเลยว่ามันมีอาการติดเข็มอะผมคิดว่าอาการติดเข็มมันคืออารมณ์ที่ว่ากว่าจะได้งานนี้มามันจะต้องผ่านการเจ็บปวดนั่นก็คือการสักถูกป่ะไม่มีใครที่ชอบอารมณ์ความเจ็บหรอกแต่เขาอยากได้งานศิลปะชิ้นนั้นมันต้องมี process ในการผ่านข้ามตรงนั้นไปไม่งั้นทุกคนก็สักกันหมดแล้วถ้าสักแล้วไม่เจ็บแต่ก็ยังมีบุคคลอีกสองประเภทนี่ผมผมพูดให้ฟังเลยนะว่าประเภทแรกมันมีประสบการณ์ที่ผมได้ยินมาหลายครั้งนะฮะบางคนเนี่ยที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยสามารถที่จะบรรเทาอาการโรคซึมเศร้าด้วยด้วยการที่ไปสักอันนี้ไม่ได้แนะนำนะแต่มันมีจริงๆและอีกประเภทหนึ่งเนี่ยมันมีจริงๆคนนั้นคือเล็ก The Voice เล็ก The Voice เป็นคนที่บ้าคลั่งในการสักมากผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ตลกมีเสน่ห์คุยสนุกและผมบอกเลยเขาเป็นคนที่รักในรอยสักมาก คืออ่ะใครที่อยากสักแล้วก็คิดว่าใกล้จะพร้อมละมามาเรียนรู้ก่อนดีกว่าลองเข้าไปดูคลิปดูลองเข้าไปดูว่าเฮ้ยร้านไหนน่าสนใจมีสไตล์ไหนที่น่าสนใจบ้าง คนดังหลายๆคนที่เป็นไอดอลเป็นนักร้อง เอ๊ะทำไมเขาถึงสักลายนี้ผมว่าไอ้พวกนี้มันก็สนุกดีนะในการศึกษาว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ที่มาเป็นอย่างนี้ที่มาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมไททศมิตรถึงชอบสักเป็นคำผมก็ไปสัมภาษณ์ไททศมิตรมาเรียบร้อยแล้วทำไมเต๋าสวิตโมเลตกลัวผีชิบหายเลยแต่สักผีทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีที่มาที่ไปนะฮะ ไม่จำเป็นโดยเฉพาะในประเทศไทยผมบอกไว้เลยว่าราคาเขาแพงเนี่ยเพราะว่ามันก็มันก็สามารถจะบ่งบอกอย่างหนึ่งได้ว่าโอกาสที่พลาดเนี่ยมันก็คงจะน้อยกว่าปกติแต่ว่าถ้าเกิดคุณเช็คแล้วแล้วราคาเขาแพงและงานเขาดีเนี่ยโอกาสที่คุณได้งานดีมันก็สูงกว่าสำคัญที่สุดสมมุติว่าเรามีตังอยู่หมื่นนึงเนาะ เราก็ต้องหาช่างสักที่ราคาอยู่ที่หมื่นหนึ่งไม่ใช่ว่าคุณมีหมื่นหนึ่งคุณไปหาช่างสักราคาสองหมื่นแล้วคุณไปต่อเขาเหลือหมื่นหนึ่งคุณก็จะได้รอยสักราคาหมื่นบาทนะฮะ เข้าใจใช่ป่ะหาช่างสักที่เราชอบเก็บตังค์ไม่จำเป็นต้องแพงมากชอบงานนั้นแล้วดูซิว่าราคาเขาอยู่ประมาณไหนและอย่าไปต่อเขามันคืองานศิลปะอยู่คุณตลอดชีวิตต่อเล็กๆน้อยๆพอน่ารักนะผมว่ามันยังโอเคนะแต่เอาดีๆแล้วอะมันเหมือนกับเอาง่ายๆเลยคุณเป็นช่างอะคุณบอกงานเนี้ยคิดหมื่นห้านะนี่คือราคาเบสิกเขาเลยนะแล้วอยู่ดีมีลูกค้ามาแล้วต่อคุณแบบน่าเกลียดเหมือนแบบเข้าตลาดแล้วต่อของเงี้ยแปดพันแล้วกันเอาคิดดูง่ายๆคุณเป็นช่างอะคุณจะรู้สึกไงอะคุณจะสักราคาหมื่นห้ากับเขาหรือเปล่าอะมึงจะเอาแปดพันใช่ไหมเออมาเดี๋ยวกูสักราคา แปดพัน ให้อย่าไปต่อฮะหาช่างที่อยู่ใน base base ราคาที่คุณจ่ายได้แล้วก็ลุยกับมันไป